สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึง การหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่ควรทำกับแฟนเก่านะคะ ข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นกับแฟนเก่านั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ขอเน้นย้ำอีกสักรอบนะคะ เพราะณัชรู้สึกว่าลูกค้าของณัชหลายคนเนี่ยดู YouTube นะคะ แต่ทำผิดหมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ถ้าใครทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครทำไปแล้วก็ถอยเพียงแค่ถอยออกมาก่อนนะคะ ออกมาถอยห่างออกมาเพื่อแบบว่าเหมือนเริ่มต้นใหม่ก่อนอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ค่อยกลับเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ ผมยาวแล้วมันแบบว่าฟูๆยังไงไม่รู้เนาะ พอดีโควิดใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ได้ไปจัดการอะไรกับหัวเลยนะคะ ผมมาข้างหน้าก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ใครอยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ หรือดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ เพื่อคุยกับณัชโดยตรงนะคะ แล้วก็ต้องขอเน้นย้ำอีกรอบนะคะ ต่อไปนี้จะเน้นย้ำทุกรอบเลยนะคะ ว่าใครแอดไลน์มาแล้วค่ะ อ่านข้อความตอบรับอัตโนมัติให้ดีเสียก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะคะ ตัดสินใจทักนัดมาอีกทีนึงนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ ที่คุณควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเพิ่มเติมกับแฟนเก่าของคุณนะคะ ข้อ 1 ค่ะ คุณเลิกถามเขานะคะคุณควรที่จะเลิกถามเขาเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ เลิกถามเขาได้แล้วค่ะว่าแบบตัวเองรู้สึกยังไง เธอรู้สึกยังไงหรอ ตอนนี้เป็นยังไง รักเราไหม คิดถึงเราไหม ทำไมอะไรยังไงนะคะ เลิกก่อนค่ะ ตอนนี้เลิกเป็นอะไรอะ เจ้าหนูเจ้าปัญหาเสียก่อนนะคะ เรียกได้ว่าหยุดทุกอย่างก่อนนะคะ ไม่ต้องไปถามเขาค่ะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เพราะสิ่งที่เขาแสดงออกมานั้นค่ะ ท่าทีของเขา การกระทำของเขา คำพูดของเขาค่ะ ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่คุณลองมองให้กว้าง ลองมองให้ดีค่ะ คุณจะเห็นถึงความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามนะคะว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรหรอ เนี่ยเลิกกันแล้วเป็นยังไงบ้าง เลิกกันแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะ ไม่ต้องถามนะคะ คำถามนี้ณัชเจอบ่อยมากนะคะ ว่าแบบพอไปถามแฟนเก่าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็โดนเขาด่ากลับมานะคะ หรือไม่ก็โดนเขาบล็อกไปเลยนะคะ เพราะว่าแบบจะถามทำไมอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ2นะคะ นอกจากข้อ1ที่ไม่ควรจะถามเขาแล้วว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ข้อ2ก็ไม่ควรจะถามเรื่องคนคุยของเขาค่ะ ว่าเขามีคนคุยใหม่หรือยัง หรือว่าตอนนี้ตัวเองได้ไปแบบคุยกับใครไหม หรือคุณจับได้นะคะ มีเพื่อนส่งแคปหน้าจอมาให้ค่ะ ว่าแฟนเก่าของคุณนั้นนะคะ ตอนนี้ไปเดทอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณก็โอ้โหรีบส่งกลับเลยนะคะ เรียกได้ว่าแบบรีบอะไรนะ รีบ รีบส่งกลับหาเขาเลยถามว่าตัวเองคนนี้ใครอ่ะทำไมอ่ะไปคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่เจอกันที่ไหนอะไรยังไงโอ้โหเรียกว่ารัวเป็นชุดนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาก็คือการบล็อกทุกช่องทางค่ะเพราะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยยังติดตามชีวิตเขาอยู่มากเกินไปนะคะมันทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยเลิกกันไปแล้วยังจะมาอะไรกับฉันอีกอะไรแบบนี้นะคะต่อไปค่ะ แล้วการทำอย่างนี้นะคะนัดบอกเลยค่ะมันจะทำให้เขามองคุณในแง่ลบไปมากกว่าเดิมนะคะบางคนไม่หยุดแค่ทักไปถามแฟนของคุณไม่หยุดแค่ทักไปถามแฟนเก่าของคุณนะคะทักไปหาคนใหม่ของเขาด้วยนะคะว่าแบบคุยกันอยู่หรอเป็นอะไรกันมาคุยกันได้ยังไงมารู้จักกันได้ยังไงนะคะนัดบอกเลยว่าการทำแบบนี้มันยิ่งทำให้คุณดูแย่มากนะคะแล้วทัศนคติของเขาที่มีต่อคุณค่ะมันก็จะยิ่งไปในทิศทางที่ลบหรือว่าดิ่งลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าถามนะคะไม่ว่าคุณจะได้ข้อมูลอะไรมาไม่ว่าคุณจะไปรู้เห็นหรือเจอด้วยตัวเองมาก็ไม่ควรที่จะเข้าไปถามเขานะคะไม่ควรจะถามเขาในเรื่องพวกนี้เพราะอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเขาจะถือว่าเขากับคุณเลิกกันไปแล้วค่ะทำไมเขาจะต้องมารายงานทำไมฉันจะต้องมาคอยบอกอะไรพวกนี้นะคะต่อไปค่ะ ข้อ3นะคะไม่ต้องบอกเขาค่ะว่าคุณยังรักเขาอยู่ยังรอเขาอยู่นะคะหลายๆคน ก่อนทำ no contact นะคะก็บอกไปว่า ฉันยังรักเธออยู่นะฉันยังรอเธออยู่นะยังรออยู่เสมอนะเมื่อไหร่ก็กลับมาได้นะคะอันนี้นัดเข้าใจนะว่ามันเป็นอะไรที่สิ่งที่เราอยากบอกเขาแต่ถ้าคุณได้บอกเขาไปแล้วค่ะตอนที่คุณเลิกลากันนะคะตอนที่แบบว่าช่วงที่เลิกลากันใหม่ๆอ่ะนัดเชื่อว่าคำพูดพวกนี้มันต้องหลุดออกมาจากเราทุกคนนะคะมันซึ่งจากนัดเองก็มีนะคะมันออกมาจากจิตใต้สำนึกของเราเนอะว่าเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าคุณได้บอกเขาไปแล้วค่ะครั้งเดียวก็เกินพอแล้วนะคะไม่ต้องบอกย้ำๆซ้ำๆนะคะหรือไม่ต้องแบบคอยจี้ไปตลอดเวลาฉันรักเธอนะ สักผ่านไปวันหนึ่งจี้ไปใหม่ฉันยังรอเธออยู่นะอะไรแบบนี้นะคะเลิกทำอะไรพวกนี้นะคะยิ่งคุณจี้เขายิ่งคุณไปแซะเขาแบบไปสักนิดนึงอ่ะมันยิ่งทำให้เขารู้สึกกดดันนะคะที่เขากดดันเพราะตอนนี้เขายังไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของคุณได้ค่ะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าไม่สามารถตอบรับความรู้สึกใครได้อ่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกลำบากใจ นะคะเริ่มแรกเลยคุณจะเริ่มรู้สึกลำบากใจเริ่มรู้สึกอึดอัด เริ่มรู้สึกกดดันนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่โดนจี้เยอะๆก็จะกลายเป็นรู้สึก ไม่ไหวแล้วอ่ะต้องหนีจากคนนี้ไปให้ได้อะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะหยุดจี้หยุดบอกความรู้สึกของตัวเองได้แล้วนะคะต่อไปค่ะ ข้อ4นะคะอย่าทำให้เขาหึง นัดมีหลายคนมากที่ใช้อันนี้นะคะแล้วก็ประสบการณ์โดยตรงจากลูกค้านัดเองหลายคนมากนะคะที่แบบว่าคิดว่าทำให้เขาหึงแล้วเขาจะหันกลับมามองนะคะทำให้เขาหึงเขาอาจจะรู้สึกแบบว่าอยากได้เราคืนบ้างอยากมาแข่งแย่งชิงดีกับเราอยากมาแย่งเราคืนไปนะคะแต่เปล่าเลยค่ะผลที่ได้มันคือลบนะคะเขายิ่งไม่อยากที่จะกลับมาอีกเลยด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นค่ะการทำให้หึงเนี่ย นัดบอกเลยว่ามันไม่ใช่วิธีที่ดีสักเท่าไหร่นะคะบางคนใช้แล้วมันอาจจะได้ผลก็จริงนะคะแต่มันเป็นวิธีที่มันเสี่ยงมากเสี่ยงมากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วยิ่ง การทำให้เขาหึงปลอมๆอย่างเงี้ยปลอมๆอ่ะเรียกได้ว่ามันปลอมอ่ะนะถ้าเขารู้ว่าคุณแกล้งคุณโกหกขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้คุณยิ่งดูหมดความน่าเชื่อถือได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทำให้เขาหึงการแกล้งให้เขาหึงเนี่ยมันไม่ดีนะคะเพราะเขามารู้ความจริงทีหลังเขาจะรู้สึกเหมือนว่าเขาโดนปั่นหัวนะคะอันนี้มันออกมาจากปากลูกค้านัดเองเลยนะคะว่าแบบว่า เขาตอบมาอย่างนี้นะคะเขาบอกมาว่าทำไมเราถึงต้องไปปั่นหัวเขานะคะมันเลยยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่รู้สึกแบบ เฮ้ยเธอทำไมเธอเป็นคนแบบนี้จริงๆแล้วเธอเป็นคนแบบนี้หรออะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะวิธีนี้นะคะข้อสุดท้ายเลยค่ะ อย่าไปขู่เขานะคะไม่ต้องไปขู่เขาว่าแบบชาตินี้เธอไม่เจอใครที่รักเธอมากขนาดนี้หรอกนะคะชาตินี้เธอไม่เจอใครที่แบบดีกับเธอเท่าเราขนาดนี้นะคะชาตินี้เธอไม่เจอใครเลยที่จะดูแลเธอดีขนาดเราขนาดนี้นะคะทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านทำทุกอย่างให้เลยนั่งเป็นคุณชายอยู่เฉยๆอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปขู่เขานะคะยิ่งขู่เขายิ่งรู้สึกอึดอัดนะซึ่งอันเนี้ย นัดมีประสบการณ์ตรงตรงเลยโดนกับตัวเองมานะคะว่าเหมือนโดนขู่แต่ว่าสิ่งที่โดนนัดโดนขู่เนี่ยมันไม่ใช่ขู่ในทางที่ดีเท่าไหร่นะคะมันเป็นขู่ในทางที่ลบนะคะอย่างเช่นขู่ว่าจะไปประจาน อะไรแบบนี้นะคะขู่ว่าจะเอาเราไปประจานอย่างนี้นะคะซึ่งมันเป็นทางที่ลบมากนะคะเพราะฉะนั้นค่ะยิ่งคุณไปขู่เขามากเท่าไหร่ค่ะเขาจะยิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันด้านมืดของเธอเหรอจริงๆแล้วเธอเป็นคนแบบนี้เหรออ๋อนี่ฉันเพิ่งรู้นะว่าเธอเป็นคนแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ควรนะคะควรทำตัวให้ดูดีทำตัวให้ดูน่าสนใจด้วยวิธีการทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะคุณจะเรียกร้องความสนใจได้ก็ต่อเมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ5ข้อเนี่ยเป็น5ข้อที่คุณควรที่จะหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเลยนะคะนัดขอบอกเพราะว่าพังมานับต่อนับแล้วนะคะหลายคน พูดแล้วก็ <laughs> พังมาหลายคนแล้วอะเอาเป็นว่าพังมาหลายคนแล้วแหละนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์โดยตรงของนัทนะคะ วันหนึ่งนัทเจอหลายคู่ไม่ต่ำกว่า 5 คู่เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์ต่างๆ ให้นัทฟังนะคะ ว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างทำแบบนี้แล้วมันเป็นอย่างไรนะคะ นัทก็เอามาแชร์กันเนอะว่ามันมีอะไรที่คุณควรระวังบ้างนะคะ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนอื่นนั้นค่ะ จะช่วยให้คุณเนี่ย เหมือนทางลัดอะทางลัดช่วยให้คุณแบบ เรียนรู้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่ 5 ข้อ 5 ข้อเท่านั้นนะคะ ที่มาบอกกันว่าคุณควรที่จะหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและแฟนเก่านั้นมันแย่ลงไปกว่านี้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย